สวัสดีครับผม กำลังพอ โตนะครับแต่ควานช่วงนี้รู้สึกว่าจะหากินเก่งเลยนะครับบ่เคยเจอโตเลยนะครับแวะเวียนมาหาเป็นสิบรอบบ่เคยเจอนะครับ นี่นะครับพายหลิวเตอร์หัว นี่ครับยังลุ่มๆนอนๆว่าจะได้แห่บ่แห่นะครับตอนนี้ <laughs> โควิดก็มานะครับตอนนี้ รอบสามแล้วนะครับพ่อพี่น้อง นี่มารับชมพายหลิวเล่นน้ำกันนะครับ หาตัวมาตั้งนานนะครับกว่าจะเจอพายหลิวนี่ เจ้าของ เจ้าของมันโพดนะครับ หาปูหาปลาไปสั่นทางของเราครับมักคัก นะครับมารับชมพายหลิว นานๆจะได้เจอนะครับสำหรับพายหลิวนะครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็ ถือว่าเป็นมื้อดีนะครับ ได้เจอพายหลิวนะครับ น้ำก็คือว่านะครับแห้งนะครับแห้งมากมากเลยล่ะ นี่ครับเบิ่งพายหลิวนะครับ แต่ฝั่งนี้น่า น้ำจะโอเคนะครับน่าจะลึก กว่าฝั่งนู้นนะครับ เบิ่งจากลักษณะแล้ว ขัดสีชวีวันนะครับเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อม งานแห่นะครับ วันที่สิบเอ็ดนี่ละมั้งนะครับแต่บ่รู้ว่าจะ ได้แห่หรือบ่แห่ก็ต้องรอรับชมกันต่อไปเพราะว่า โควิดระบาดนะครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะมีการยกเลิกยกหยังก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับพายหลิวก็หนึ่งในนั้นนะครับใน ทีมงานช้างป่านะครับพายหลิวนี่ จะไปแบบในนาม ชายเดียวนะครับ ได้ยินข่าวมาประมาณนั้นนะครับ กินอยู่บ่ ฮะเขากินอยู่บ่ เขากินน้ำอยู่บ่ อุ้ย
ไปเล่มยาสั้นๆนะให้เขากินมียากิน
เออ <laughs> นะครับมีพนักก็มาแจกพายหลิวน้ำแน่เด้อครับ ช่วงนี้ก็คือว่าครับลำบากหน้าแล้งนะครับ ไม่ว่าแต่ไผนะครับมีหญ้าก็ บ่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าต้องรอฟ้ารอฝนนะครับ เสียงลมแห้งแน่ก็ต้องขอโทษขออภัย นะครับเพราะว่าเหมือนกับฝนจะตกนะครับตอนนี้ ก็พามาเยี่ยมมารับชมพายหลิว นะครับหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับสำหรับพระเอกหลิวเตอร์หัวของเรานะครับ งาใหญ่หุ่นดีนะครับ
พอกันพี่น้องอยู่บ้านเอ้ยดำ
ถ้ารอเบิ่งครับจะได้แห่เปล่า
รอเบิ่งรอเบิ่ง
<laughs> รอวันต่อวันนะครับ
งานนี้ งานยาก
ครับ รอเบิ่งนะครับ ว่าจะได้แห่หรือเปล่า
เอาลง
บรรยากาศก็นู่นครับเบิ่ง นะครับตรงนี้นะครับ สำหรับพายหลิว มาอาบน้ำ สระการบิน งาใหญ่งาสวยนะครับ
เป็นน้ำพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็ฮอด แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ฮอดหน้าตกมานี่แล้วเนาะ
ปีนี้
อืม เออ ทั้งหมุด ทั้งเล่นนะครับทั้งกินนะครับ ตรงนู้นก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ สร้างที่เกิดอุบัติเหตุนั่นแหละครับตรงนั้นก็ยังอยู่ที่เดิม อันนี้ก็พายหลิวเตอร์หัว ขวัญใจมหาชนนะครับ พระเอกรูปหล่อ มือครับ
พี่น้องพี่น้องเบิ่งได้มั้ยยัง
<laughs> เบิ่งครับเบิ่งง่าดิล่ะ ใหญ่สวยมหึมานะครับ งาใหญ่หุ่นดีนะครับหุ่นแน่นเลย สำหรับพายหลิวบ่ได้เจอกันนานนะครับ แต่ผมก็เข้าไป เยี่ยมเยียนเล่าตลอดนะครับแต่ควานเราบ่ค่อยว่างนะครับ มาหาอยู่หากินนะครับว่าพี่น้อง วันนี้ก็ได้มาเจอ พ่อหนุ่มรูปงามพายหลิวเตอร์หัวพระเอกตลอดกาล สวยงามครับบรรยากาศตอนนี้บรรยากาศเย็นๆนะครับฝนฟ้าดูเหมือนจะตกนะครับบ่มีแดด เบิ่งพายหลิว อาบน้ำกินน้ำกันนะครับ มือได้สิคัดงาเนอะ
นะ
มือได้สิคัดงาขาวๆหน่อย
มีงานคัดเมื่อไหร่สิ มีงานสิได้คัด
โอ้ มืออื่นมือฮื้อนี่เอง
เออ
คัดงามๆขาวๆจั๊วะเนาะ นี่ครับพายหลิว
บ่ได้ยากพี่น้องบ่มีเวลา
แมนครับผมมาบาดใดบ่เคยเจอเล่าบ่เทื่อ
หายุงหายา
นะครับ บ่ค่อยได้เจอกันนะครับเจอกันกับพูนเวลาบางเทื่อขี่รถสวนกันสวนกันนะครับกลับไปแล้วนะครับ พายหลิวพายหลิว เออกินน้ำด้นอีหลีไว้พายหลิวนี่
หาปูหาปลา ขายซื้อยาซื้อหยังให้สร้างกิน
แมนครับ
อ่ะพอแล้ววะลูกพี่
<laughs> ยังอยากกินอยู่แล้วนะ โอ้กินคากิริพายหลิว นานๆได้ออกมาเดินนะครับพายหลิว รอเลยนะครับดำหมึกมาเลยนะ กินคือจะได้เยอะเลย กินบ่
เออ
เออเบิ่งครับ หุ่นใหญ่เหลือเกินนะครับ ก็อย่างที่บอกครับง่านี่ ใหญ่กว่าขาผมกันแล้วกันนะครับ ได้เวลาเดินทางกลับรังนะครับสำหรับพายหลิวเตอร์หัว จะให้ย่อมโฉมกันให้ไก่นะครับเบิ่ง หุ่นนะครับเบิ่งนี่ล่ะ หุ่นใหญ่นะครับสำหรับพายหลิวนะครับนู่น
หาปูหาเลี้ยงปลาแต่น้ำพี่น้องเอ้ยหากินแต่น้ำน้ำ
สวยงามนะครับเนื้อหนาเต่งตึงนะครับหนุ่มรออีกเชือก หลิวเตอร์หัว ขวัญใจมหาชนนะครับ เสร็จสับ
ในมองสภาพพี่ลิ้วไปไล่ปลาจังหน่อย
เอาสั่งอะไรมันวะ
แมน
<laughs> สั่งอะไรป้านะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับมื้อนี้ก็พามาเยี่ยมมารับชมพายหลิวนะครับตอนนี้ก็เสร็จสับ เดี๋ยวก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นมุมสระการบินนะครับพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศ รอบๆนี่นะครับนู่น เดินทางกลับไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้รับชมอีกนิดนึงนะครับ สำหรับพายหลิว ความ หล่อนะครับหนาแน่นนะครับ หนาแน่นตึบเลยล่ะนะครับ หุ่นดีนะครับพายหลิว เสร็จสับก็เดินทางกลับลังนะครับ โอเคนะครับทริปนี้ก็ทริปเล็กๆน้อยๆนะครับพามาเยี่ยมมารับชมพายหลิวนะครับหลังจากที่ห่างหายกัน นานพอสมควรนะครับมื้อนี้ก็ มีแค่นี้นะครับเพื่อนพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้ก็บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ สระการบินนะครับนะ โอเคครับผมทริปนี้ก็มีแค่นี้นะครับหากชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ